พี่มีเงินสดพันแปดไหม แม่งขับรถสวนทางเดี๋ยวกูชนแม่งเลย ลิตรละยี่สิบสี่บาทครับทุกคนน้ำมันเก้าสิบเจ็ดเบนซินโอเค นี่เป็นหน้าตมจริงๆเขาไม่ให้ถ่ายนะ ถ้าผมแลกเงินแล้วเออผมสแกนจ่ายได้ไหม รับเงินสด ชิบหายเพื่อที่จะให้น้ำมันมันลง แล้วก็ใส่ได้แบบ เต็ม limit คือแบบเฮียดูดิ โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ยเอ่อ ผมอยู่ที่ เขาเรียกว่าเขตชายแดนเนาะ แล้วก็กำลังจะ เข้าไปเติมน้ำมัน ในมาเลเซีย เคยได้ยินไหมที่เขาบอกกันว่าประเทศมาเลเซียนี่มีราคาน้ำมันที่ถูกมาก แล้วก็ เมื่อก่อนตอนที่ผมมาเรียนที่หาดใหญ่เนี่ย บ่อยมากที่ผมมา ซื้อน้ำมัน ใส่ถังเป็นแกลลอนแกลลอนเอาไว้ แล้วก็เอาไปสต็อกไว้ที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะใช้ได้ง่ายตอนนั้นเนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณสิบแปดบาทได้มั้ง เออ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือแถว ชายแดนแถวนี้เนี่ย ปั๊มน้ำมันเนี่ย ถ้าสมมุติว่ายังราคาสี่เอ้ย เกือบจะสี่สิบเมื่อก่อนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่ราคาน้ำมันเกือบจะสี่สิบกว่าบาท คือเจ๊งเป็นแถบๆอะครับ เพราะว่ามันมีการลักลอบ นำเข้ามาจากมาเลเซียเนาะแล้วก็เอามาถ่ายออก แล้วก็นำไปตั้งขวดขาย อืมอีกอย่างเนี่ยบางคนก็ส่งกันแบบเป็นแกลลอนนะครับ เพื่อ เอ่อ ให้การเข้าไปเนี่ยสะดวกเนี่ย ผมจำไม่ได้เนาะเพราะไม่เข้าไปนานแล้ว แต่ว่าน่าจะต้องใช้พาสปอร์ต แล้วก็เดี๋ยวจะไปแลกเงิน แล้วก็ อาจจะใช้ทะเบียนรถนะครับ เพื่อที่จะลงทะเบียนว่าเออเราเข้าไป แล้วก็อีกอย่างนึงตอนนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้วมั้งผมไม่แน่ใจเลยว่าด่านเนี่ยเขาปิดหรือยังอ่ะเดี๋ยวไปดูครับว่าการเข้าไปเติมน้ำมัน มันจะต้องเข้าไปแบบไหนเข้าไปทำยังไง ถูกจริงไหมราคาเท่าไหร่นะครับผมในระหว่างที่เราไปขับรถไป เขาเรียกว่าด่านเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีแบบข้างๆเนี่ยเขาก็จะขายเป็นขวด ตั้งแบบเป็นซุ้มขายอยู่นะก็ตรงนั้นเนี่ยรู้สึกว่าประมาณยี่สิบเจ็ดบาทได้มั้ง เดี๋ยวดูดู นี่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  อ่าตรงนี้ก็มีหนึ่งซุ้มสองซุ้ม นะ อ่าตรงไหนอีก นี่นี่สามซุ้มเห็นไหม สี่ซุ้ม เขาก็ตั้งขายกันอย่างเงี้ย เออ ตรงนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอสะเดา แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปที่ปาดังเบซาร์แล้วก็ข้ามด่านไปแต่ว่าเดี๋ยวขั้นตอนเป็นยังไงไปดูกัน ปิดยังครับผม ถ้าผมแลกเงินแล้วเออผมสแกนจ่ายได้ไหม รับเงินสดชิบหาย ชิบหายแล้วแม่งเขารับเงินสด คือปัญหาการไม่พกเงินของผมเนี่ยเป็นปัญหาที่แก้ไม่หายจริงๆเลยเพราะว่า เออแม่งผมเป็นอย่างเงี้ย อ๋อเดี๋ยวดูว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง เขาบอกว่าตู้ของกรุงไทยเนี่ย มันใช้ไม่ได้ผมมันเสีย แล้วก็ผมก็เลย ต้อง มาถอนที่นี่ โอเค
เอาลูก แต่ก็มึงทำเครื่องหมายไว้
อืม
อ่า ที่แตกไม่ต้องใส่ทำเครื่องหมายไว้ อืม
พี่พี่ พี่มีเงินหนึ่งพันแปดร้อยไหมผมโอนให้หน่อยได้ไหมเงินสดไม่มีใครมีเลยเหรอ พี่พี่มีเงินสดพันแปดไหม ผมโอนให้ให้หน่อยให้ได้ไหมผมอยากได้เงินสดอะ พอดีผมจะเอาไปแลก
อ๋อจะจะถอนเงินใช่ไหม
ผมใช่ผมจะถอนเงินแต่ว่าผมถอนไม่ได้
เท่าไหร่นะพันแปดร้อย
พันแปดผมต้องการเงินสด
พันแปดร้อยใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้อยู่เดี๋ยวเราดูก่อน
โอเค โอเคได้ครับ สวยชีพหาย เอ้ยปะดังด่านปะดังเขาปิดกี่โมงครับพี่พี่รู้ไหม
สามทุ่มไหมอ่ะ
สามทุ่มใช่ไหมผมยังเข้าไปได้ใช่ไหม
ได้ได้อยู่
โอเค
โอเค
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
นับดูก่อนนับดูก่อน
ได้เลยพี่ โอเค ผมนี่เกลียดระบบธนาคารมากเป็นคนที่ไม่ชอบเลย แล้วต้องมาเจออะไรแบบนี้ นี่ก็จะสี่โมงแล้วเดี๋ยวรถน่าจะเยอะ ช่วงนี้รถเยอะอยู่แล้วเพราะว่าเขาเข้าไปเติมน้ำมันเอาของไปส่ง อะไรพวกนี้นะครับ พันเจ็ด โอเคทุกคน น่าจะเติมได้เยอะอยู่ คือเมื่อกี้เนี่ยผมกะว่าจะไม่ไปแล้วนะ แต่ว่า ผมต้องเวียนกลับมาแลกเงินอีกสุดท้ายเออเอาไปก็ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ตม.ปะดังเบซา ด่านพรมแดนระหว่างเอ่อมันเป็นด่านปะดังเบซาเนาะจริงๆเนี่ยเอ่อที่สงขลานี่มันก็เข้าได้น่าจะประมาณสองทาง ด่านแรกก็คือด่านปะดังเบซาที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกด่านหนึ่งก็น่าจะเป็นด่านนอก ที่เข้าไปทางสะเดาฝั่งนู้นอืม เดี๋ยวให้ดูสภาพ คนเลิกงานมาเติมน้ำมัน คนที่เข้าไปเอ่อในมาเลซึ่งถ้าเขาถามผมผมตอบตรงๆเลยว่าไปเติมน้ำมันโอเค นี่เป็น หน้าตม.จริงๆเขาไม่ให้ถ่ายนะ แต่ผมก็เสือกแหละเออก็เสือกถ่ายมา ก็เป็นหน้าตม.ที่ไม่ว่ารถมาเลที่มาทำการค้าในไทยก็เข้าไปในช่วงเวลานี้คนที่เอ่อจะเข้าไปเติมน้ำมันหลังเลิกงานพวกข้าราชการอะไรพวกนี้ก็เข้าไปเติมน้ำมันที่นี่แต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมโทรไปถามน้องนะว่าเอ่อ เขายังขายลิตรละเท่าไหร่ อารมณ์ประมาณนี้ ถ้าผมเข้าไปจะคุ้มหรือเปล่า เออน้องผมบอกว่าไม่รู้เลย เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันมีอยู่หลายเกรดนะ เกรด เก้าสิบห้า เบนซินกับเกรด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ซุปเปอร์คาร์กัน คราวนี้เนี่ยราคามันก็จะดีดหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เออเขามักจะ เอ่อให้รถไทยเนี่ยเติม เก้าสิบเจ็ด อารมณ์ประมาณนี้ เนาะ โอเค เมื่อกี้เนี่ยจากการไปเติมน้ำมัน เพราะว่าน้ำมันผมเติมมา เขาเรียกว่าเติมเพื่อเลี้ยงให้เข้าไป คือผมเติมให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะให้ไปถึงปั๊มอะนะ ผมเติมข้างนอกใส่ขวดมา ก็ประมาณ เท่าไหร่วะ ยี่สามสิบบาทต่อหนึ่งลิตร โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมจ็อบพาสปอร์ตก่อน คือรถผมรกมาก เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้กลับบ้านเลยเนาะ อืม มาอยู่แถวเขตชายแดน ตอนนี้เราได้ทำการเข้ามายัง เอ่อมาเลเซีย แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ผ่านตมไทยมาแล้ว เหลือตมมาเล ที่เรายังไม่ผ่าน โอเค ก็ แน่นอนครับว่าก่อนจะเข้าประเทศเขาเนี่ยมันก็จะมีการตรวจรถ นะครับผม แล้วก็ กฎจราจรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดเนาะ ก็คือต้องสวมเบลต์ เดี๋ยวผมขอ จัดการตัวเองก่อน เมื่อกี้เนี่ยเอ่อ จากที่เขาเรียกว่าจากที่เรา เข้ามาเนี่ยคือมันต้องไปทำใบใบหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นใบ เอ่อที่จะเข้าประเทศเขานะครับผมก็คือต้องใช้พาสปอร์ตแล้วก็เล่มรถนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นชื่อตัวเองแล้วก็จะต้องเป็นรถตัวเองนะในการที่จะเดินทางเข้าไปยัง เอ่อมาเลเซียนะครับผมซึ่งก็ไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับเวลางานถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่านอกเวลางานก็อาจจะมีสักประมาณ ยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทมั้งแต่ผมไม่ผมไม่แน่ใจผมไม่แน่ใจก็ไม่ชัวร์อันนี้แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรเนาะ โอเคหลังจากผ่านตมไทยมาแล้ว ผ่านการตรวจรถมาแล้วซึ่งใบนี้ก็อยู่ได้ประมาณสามสิบวันซึ่งผมจะอยู่ที่นี่ประมาณสามสิบวัน นะครับแล้วก็เอ่ออาจจะมาอีกสักรอบสองรอบนะเพราะว่าน้ำมันที่นี่น่าจะถูกกว่าเดี๋ยวเข้าไปดูไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าข้างนอกเนี่ยเมื่อกี้เติมมาก็ประมาณสามสิบบาทต่อหนึ่งลิตร ที่เอ่อคนไทยขนไปขายที่เอ้ยคนไทยขนไปขนจากมาเลไปขายที่ไทย ไม่ได้ขนดีกว่าน่าจะมีคนมาเลนี่แหละเอาออกไปส่งนะครับผม อืมก็เป็นน้ำมันเก้าสิบห้าเมื่อกี้แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่น้ำมันเก้าสิบเจ็ดเพราะว่าที่ปั๊มเนี่ยคือถ้าจะใส่ให้เต็มก็คือต้องใส่เก้าสิบเจ็ด ตอนนี้เราเข้ามาใน เอ่อเขาเรียกว่าด่านปาดังเบซาร์ แล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟที่ว่าวันก่อนเนี่ยเออเรามา ปีนังก็เดินทางจากนี้ไป คือเมืองนี้ก็เป็นเมืองเขาเรียกว่าไม่ใหญ่มากแต่สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าซิกแซกได้ไปจนถึง เค แอล หรือว่าไปถึงหลายๆพื้นที่ อืม นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ที่ไป คาดเข็มขัดแล้วนะ พอเข้ามาถึงประเทศเขา ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเข้ามายัง เอ่อ พื้นที่ด้านใน แล้วก็ คือเมื่อก่อนผมโดนสอนมาว่าตอนนั้นผมมาที่นี่ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีเนาะ คือเมื่อก่อนผมโดนสอนมาว่า เฮ้ย ถ้าสมมติว่าเราทำผิดกฎหมายในประเทศตัวเองอะมันจบง่าย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเหมือนกับเรา ไม่คาดเบลต์ในประเทศเพื่อน หรือว่า เอ่อ ขับรถ เร็ว เกินกำหนด หรือว่าเกิดอุบัติเหตุในต่างแดนแล้วเราทำผิดกฎหมายเนี่ย หรือว่าไม่มี license หรือว่าไม่มีเขาเรียก insurance นะครับ ผมก็อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ได้จากที่ถ้าสมมติว่าในบ้านเราเนี่ยอาจจะปัญหาไม่เล็กนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นปั๊มปิโตรนัสนะ เนี่ยครับ คือเมื่อก่อนเวลาเขามาขนน้ำมันเถื่อนกันนะเขาจะมาขนกันที่นี่ นะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย วิธี เอ่อของ ของเขาเนี่ยนะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยจากที่ผมผมคิดเอาไว้เนาะ ก็คือน้ำมัน มาเลเก้าสิบห้าของเขาเนี่ย เขาจะขนเอาไปไว้ที่โกดัง คนมาเลก่อนนะ เอาคนมาเลก่อนนะ คนมาเลจะขนเอาไปไว้ที่โกดัง แล้วก็ พอขนเอาไว้ไว้ที่โกดังใช่ไหมครับ เขาก็จะขนออกไป ให้กับคนไทยที่รับซื้อ แล้วก็คนไทยเนี่ยก็จะเอามาขาย เอ่อ ให้กับคนไทยเองนะครับ ก็ลิตรหนึ่งเอาจริงอ่ะ ถ้าสมมติว่าไปหาที่ดีๆเนี่ย ภายนอกเนี่ย เขาก็จะขายกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก บาทเนาะ ซึ่งตอนนี้ราคาน้ำมันไทยเนี่ยไม่ได้สูงมากต่างกันประมาณ ห้า บาทได้มั้งนะครับ แต่ว่ามาเลเนี่ย คือคนมาเลก็อาจจะกินไปแล้วสักประมาณ เอ่อ ห้า บาทต่อหนึ่งลิตรในการขนออกไป ซึ่งการที่เขาขนออกไปอ่ะ เอาจริงเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรหรอก คือไอ้ของเราอ่ะไปจัดหาสถานที่เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ถ่ายน้ำมันออก เออ แบบนั้นมากกว่า คือเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยจะมาเอาหน้าปั๊มเลย แต่ตอนนี้เนี่ยคือคนไทยเนี่ยอาจจะต้องอาจจะนะ ผมพูดว่าอย่างนี้ อาจจะต้องรับจากมาเล เออ เพื่อที่จะเอาออกไป นะครับ โอเค อืม ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นปั๊มคาเท็กซ์ เป็นปั๊มที่เราจะไปเติม คือผมบอกงี้ว่า ปั๊มน้ำมันในมาเลเนี่ยดีตรงที่ราคา แต่สภาพโดยรวมแล้วเนี่ย ปั๊มน้ำมันของไทยเนี่ยคือ the best เลย เออห้องน้ำดีมีร้านกาแฟ นะครับผมเสียงเดียวราคาน้ำมันแพง นอกนั้นดีหมดนะครับ แต่ว่าปั๊มน้ำมันมาเลนี่โอ้โหผมบอกเลยว่าถ้าใคร ที่ เอ่อไปเข้าปั๊มในมาเลนะ เข้าไปดอกแรกผมบอกเลย หงายหลัง หรือแถวบ้านเรียกว่ายักหงายเออหงายหลังแน่นอน เพราะว่าห้องน้ำโสโครก เออถ้าเป็นปั๊มเก่าๆแบบนี้คือโสโครกมากคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรคือแล้ว ส้วมแบบเป็นส้วมหลุมอะเออเห็นแล้วจะอ้วก นะครับ อ่ะโอเคนี้ก็เป็นปั๊มโอเคฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นดีเซลฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อ โอเค น่าจะเป็น เบนซิน นี่เห็นไหมครับ ว่า มันมี เก้าสิบเจ็ด และ เก้าสิบห้าพรีเมียมเบนซินแท้ๆไม่ใช่แก๊สโซฮอล์ผสมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ราคาน้ำมันตอนนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับทุกคนก็คือเขาจะให้เราเติมหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่รู้เลยน้องผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออเขาจะยังไงเนาะ โอเค ผมเติมสัก แป๊บหนึ่ง ยี่สิบ เค หนึ่งพัน สิบเหรียญ Hello, how much per one liter? Thai.
Thai. Mm, three seventy.
Three seventy?
Three se- three ringgit seventy cent.
Three point one seven. Okay, yeah. Uh, so three. If full, I can give back. Okay, thank you. โอเคเขาขายแต่น้ำมัน เก้าสิบเจ็ด เหมือนที่บอกไปเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผม ให้ดูราคาว่า ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ โอเค อ่ะ ราคาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด คูณ เจ็ด จุดหกสอง เหรอ เมื่อกี้ผมแลกเงินมา ลิตรละ ยี่สิบสี่ บาทครับทุกคน น้ำมัน เก้าสิบเจ็ด เบนซิน โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่า เติมแล้วมันจะได้เท่าไหร่ คือน้ำมันบ้านเขาเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปเลยว่า มันเป็น น้ำมันเบนซิน ซึ่ง ไม่ใช่แก๊สโซฮอล์นะ แล้วก็น้ำมันตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ขับซุปเปอร์คาร์ อะไรพวกนี้ก็จะมาเติมกัน แล้วก็คนไทยเนี่ยที่ได้สิทธิ์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ได้สิทธิ์ เก้าสิบเจ็ด แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นน้ำมันไอ้สีเหลืองอะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนแป๊บ ไอ้สีเหลืองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หก เดี๋ยวผมลองคูณดูกับเงินไทย คูณ เจ็ดจุดหกสอง แม่งลิตรละสิบเอ็ดบาท โคตรเหี้ย เมื่อกี้ผม ให้ไปทั้งหมดก็ประมาณ สองร้อยเหรียญ สองร้อยเหรียญ นี่นะ สองร้อยเหรียญคูณ เจ็ดจุดหกสอง พันห้า นะครับ สองร้อยเหรียญ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่า เต็มถัง กี่ลิตร ตอนนี้ไปประมาณ สี่สิบเจ็ด ลิตร ด้วยรถตัวนี้มัน หกสิบ ลิตรได้มั้งครับผมจำไม่ผิด เกือบเต็ม แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่มาเติมน้ำมันที่นี่เขาจะเขย่ารถกัน อย่างเช่น เพื่อที่จะให้น้ำมันมันลง แล้วก็ใส่ได้แบบ เต็มลิมิต คือเหมือนผมมาแล้วก็อยากเอาให้เต็มที่เลยนะ เฮ้ย เกือบหกสิบลิตรแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ยหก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  อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้ห้าสิบแปด ใส่ทีละนิดครับ โอเค แน่นเปรี้ย อ่ะโอเค เต็มแล้ว นี่คือราคาน้ำมัน ที่ใส่ไปแล้วก็จำนวนนะครับอยู่ที่ประมาณ แป๊บหนึ่ง หนึ่งแปดหก จุดหนึ่งศูนย์คูณ เอาใหม่หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์คูณ เจ็ด จุดหกสองเท่ากับหนึ่งพันสี่ร้อย สิบแปดบาท ฮัลโหล โอเค Thank you อ่ะโอเคทุกคนก็เสร็จแล้วนะ ก็ตีว่าใส่ไปพันห้าก็ตีว่าพันสี่กว่ากว่าเออ เอออีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะพาไปดูแต่เหมือนเขาจะปรับปรุงแล้วนะ คืออยากพาไปดูห้องน้ำบ้านเขาหน่อยว่าเป็นยังไงคืออันนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่า ฉบับปรับปรุงแล้ว อืมอารมณ์ประมาณนี้โอ้ยปรับปรุงแล้วจริงๆด้วย เป็นชักโครกหรือยัง นี่ส้วมบ้านเขาเป็นแบบนี้ ลาบไปกับพื้นแล้วก็มีสายยางแบบนี้นะ คือแบบเฮียดูดิ ขอถ่ายหน่อยเถอะ ประมาณนี้ ก็ตอนนี้กำลังขับรถกลับ คือเหมือนที่บอกไปว่าเฮ้ยมาเติมน้ำมันจริงๆ ที่ปะดัง ก็ราคาน้ำมัน ยี่สิบเอ็ด บาท ถือว่าถูกกว่าบ้านเราประมาณ สิบสอง บาท เติมไปทั้งหมด สิบ ลิตร สิบสอง บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ่อ ห้าสิบ ลิตร ก็ประมาณ ห้าร้อย กว่า หกร้อย ก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับ ถ้า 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 ถ้าพูดถึงเทียบกับบ้านเราเนาะ อ่ะ เมื่อกี้เติมมา อืม ราคาห่างกันก่อนเนาะ ราคาห่างก็ประมาณ สิบสอง บาท ต่อลิตรคูณ หกสิบ ประหยัดไปประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ในการเดินทางเข้ามา โอเค ก็ ประมาณนี้ครับทุกคน อ่ะ นี่ก็เรียกว่าเราก็ได้เห็นเนาะว่า อ๋อ โอเค ว่าทำไมการขน น้ำมันเถื่อนหรือที่เขาเรียกว่าน้ำมันหนีภาษี เอ่อ ในช่วงเขาเรียกว่าเขตแดนระหว่างมาเลเซียกับ เอ่อ ไทยเนี่ย ทำไมมันถึงยังคงมีอยู่แล้วมันกินระยะเวลามานานหลายปีมากๆ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งในปัญหาที่สำคัญนั่นก็คือประเทศไทยราคาน้ำมันแพง ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเป็นผม ผมอยู่แถว เอ่อ เขตแดน เอ่อ ปะดังแล้วก็มาเลเซียเนี่ย ผมก็ข้ามมาเติมนะ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท อืม ผมเติมสักสาม สามถัง ผมเติมสามถัง ผมก็ สามารถที่จะ เอ่อ ประหยัดไปได้เนี่ย อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสี่เจ็ดยี่สิบ สองพัน สองพันสอง สองพันสาม นะครับ อืม บางคนเนี่ยเอาไปขายเนี่ยกำไรสมมุติว่า เอา ไปขายลิตรสามสิบบาท กำไรต่อลิตรเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเก้าบาท สมมุติวันนี้เนี่ย สิ่งที่เขาทำกันเนี่ยก็คือการ เติมน้ำมันไปเต็มถังใช่ปะ แล้วก็เอาไปถ่ายออก แล้วก็เอาไปตั้งขวดขายกันนะครับ ลิตรละสามสิบบาท ก็ตีว่ากำไรลิตรละเก้าบาท ร้อยลิตรก็เก้าร้อยนะครับ อ่า ซึ่งวันหนึ่งอ่ะ สองสามร้อยลิตรได้อยู่แล้ว อ้าว คุณคิดดู สองสามร้อยลิตร ก็เก้าเก้าสองแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดนะครับ สอง สองพันเจ็ด ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้สนับสนุนการทำผิดกฎหมายเนาะ แต่ว่าผมอยากให้มองดูว่าปัญหาเชิงลึกของมันนะคืออะไร ก็คือ เชื้อเพลิง เขาเรียกว่าต้นทุนเชื้อเพลิงบ้านเราเนี่ยมัน มันสูงมากนะครับ ก็คือราคา สามสิบสาม บาท มันมีช่วงหนึ่งเคยดีดไปจนถึง สี่สิบสอง สี่สิบสาม บาท นะครับผมสมัย หนึ่งที่ก่อน เอ่อ พรรคเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลในช่วงปี เท่าไหร่เนี่ยสักอย่างตอนที่คุณยิ่งลักษณ์กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ลดค่าน้ำมันมาให้เหลือไม่ก็ลดไปสิบกว่าบาทได้มั้งครับ อืมแต่ว่าปัญหานี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเออโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พามาทัวร์ ปาดังเบซาร์หรือว่ามาเลเซียนะครับผมที่เป็นเรียกว่าขอบชายแดน ระหว่างรอยต่อไทยกับ มาเลเซีย โอเคครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับอ่าเดี๋ยวก่อนก่อนจะก่อนจะลากันไป อันนี้เนี่ยผมน่าจะจ็อบออกเลยทั้งจ็อบมาเลแล้วก็จ็อบไทยนะครับผมเพื่อที่จะ เอ่อไม่ให้มีปัญหาในภายหลังเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะได้เดินทางไปอีกหรือเปล่าเนาะ เออทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อ ผมอาจจะเข้ามาอีกครั้งสองครั้งมั้งในช่วงเดือนนี้เพราะว่าผมเนี่ยอยู่ที่นี่ ประมาณนั้นครับทุกคนอ่ะไปก่อน